เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Pirate Warrior 4 แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ใน ไอ้เป็นไงโหมดเนื้อเรื่องของภาค NES Lobby นะครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน
勇敢な海の戦士に俺はなる。
เราได้เล่นอุซปครับ ดูซิว่าพอถึง Water 7 แล้วจะเป็นยังไงครับ เหงาชะมัด
メソメソすんな。
อย่ามาร้องไห้นะ
そんなに別れたくなきゃ力ずくで連れてくりゃよかったんだ。
ถ้าไม่อยากจากกัน ก็ใช้กำลังพามาด้วยก็ได้นี่
うわ、
เฮ้อ
野蛮人。
ป่าเถื่อน
最低。
เลวที่สุด <laughs> ด่าโซโล
マリモ。
หัวสลายเอ้ย
分かった、好きなだけ泣いてろ。
เข้าใจแล้ว เชิญร้องไห้เท่าที่อยากร้องเลย
やっと島を出たみたいね。
ดูเหมือนจะออกจากเกาะได้สักที
ご苦労様。
ทำได้ดีมากนะ
ああ。
เอ้ย อะไรเนี่ย
組織の仇討ちか。
มาแก้แค้นให้องค์กรเหรอ
相手になるぞ。
จะเป็นคู่ต่อสู้ให้ละกัน โอ้โห นิโคโรบินขึ้นเรือนะครับ <laughs> อุซปตกใจครับ
綺麗なお姉様。
ซันจิ พี่สาวสวยจังเลย
あ、
<laughs> อ๋อ
なんだお前じゃねえか。
อะไรกัน เธอนี่นา
生きてたのか。
ยังมีชีวิตอยู่เหรอ
あんた、いつからこの船に。
เธอขึ้นมาบนเรือลำนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
モンキー・ディ・ルフィ。
มังกี้ดีลูฟี่
あなた、
ยังไม่ลืมสินะ
私に何をしたか
ว่านายทำอะไรฉันไว้
忘れてないわよね。
おいお前、嘘つくな。
นี่เธอ อย่ามาโกหกนะ
俺は何もしてねえぞ。
ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
いいえ、
ไม่นะ
耐え難い仕打ちを受けました。
นายทำสิ่งที่ยอมรับไม่ได้กับฉัน ดังนั้นนาย
責任取って。
ต้องรับผิดชอบด้วย
意味わかんねえやつだな。
พูดอะไรไม่เข้าใจอ่ะ
どうしろってんだよ。
จะให้ทำอะไรอ่ะ
私を
รับฉันเป็นพวกไง
仲間に入れて。
<laughs> อะไรนะ
崩れゆく葬祭殿の中、
ฉันน่าจะถูกฝังตายไปพร้อมกับโพเนกีฟ
私はポーネグリフと共に埋もれて死ぬはずだ。
ในสุสานที่พังทลายลงมา ฉันเองก็พยายามให้เป็นอย่างนั้น
私はそれを望んでいた。なのに
แต่นายกลับปล่อยให้ฉันรอดชีวิต
あなたは私を生かした。
นั่นคือความผิดของนาย
それがあなたの罪。
ฉันไม่มีที่ไป ไม่มีที่กลับ
私に行くあても帰る場所もない。
และงั้น ฉันก็จะอยู่ที่เรือลำนี้
だから。
なんだそうか。そりゃしょうがねえな。
อะไรกันนี่
いいぞ。
ถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้เอาสิ ลูฟี่ <laughs> ทุกคนตกใจแบบไม่อยากให้นิโคโรบินขึ้นมา
心配すんなって。こいつは悪いやつじゃねえから。
ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไง ยายเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดี <laughs> ลูฟี่นี่เป็นคนเชื่อคนง่ายครับ
ロビンを仲間に加え、
หลังจากที่ได้โรบินเข้ามาเป็นพวก
グランドラインを進むルフィたちだが、
ลูฟี่ก็เดินทางต่อในแกนไลน์ระหว่างนั้นเองเขาได้เจอกับปรากฏการณ์
ログポースが空を示すという事態に直面。
ล็อกโพชี้ขึ้นไปบนฟ้า
空にあるという島の伝説を信じて
ระหว่างที่รวบรวมข้อมูลต่างๆด้วยความเชื่อในตำนานเกาะแห่งท้องฟ้า
情報を集める中、大型ルーキーと称される海賊
พวกลูฟี่ได้พบกับไอหมาบ้าเบรามีโจรสลัดผู้เรียกว่าลูกกี้ตัวฉกาจ
ハイエナのベラミーと遭遇する。空に島があるって？
ที่จริงอ่ะมันจะต้องแบบไปสู้กับพวกโนพวกอะไรนะโนเอลเขาเรียกว่าอะไรนะ
一体いつの時代の人間だよ。
ไอที่มันเป็นพระเจ้าแห่งท้องฟ้ามันชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้นะครับ
いいか、海賊が夢を見る時代はもう終わったんだ。
ที่จริงมันต้องมี capture นั้นก่อนนะ
ベラミーから売られた喧嘩をあえて買わず、嘲 笑や暴力に耐えたルフィたちは
แต่นี่มันข้ามมาที่ NES Lobby เลยอ่ะ แหมถ้าได้สู้กับไอตัวที่มันเป็นพระเจ้าสายฟ้านี่น่าจะสนุก
謎の海賊島で。
空島はあるぜ。海賊が夢を見る時代が終わるって？え？
ครับ อ๋อ นี่ได้เจอหนวดดำครับ หนวดดำก็แบบมีความฝันเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับ
おい、人の夢は
ความฝันของคนเรา
終わらね
มันไม่มีวันจบหรอก
え。笑われていこうじゃねえか。
ก็ให้หัวเราะไปสิ
高みを目指せば
ถ้าตั้งเป้าหมายไว้สูงแล้วก็บางครั้งก็ต้องเจอกับการทะเลาะวิวาทที่ไม่ต้องตอบโต้บ้าง
出す拳の見つからねえ喧嘩もあるもんだ。
その後、空島へ向かう手がかりを得たルフィたちは、
อ๋อหลังจากนั้นลูฟี่ก็หาวิธีเดินทางครับไปสกายเปีย
立ちはだかったベラミーを倒し、空島
แล้วก็ได้สู้กับเบลามีด้วยอ๋อ
スカイピアへと到達した。
ถ้าได้สู้นะ
空島での冒険を終え、深く損傷したゴーイングメリー号。
มันน่าจะมีนะ ทำมาถึงภาค 4แล้วน่าจะมี
一味はその修理をするため、
หลังจากนั้น Going Merry ก็ได้
腕利きの船大 工を求めて海を進む。
รับความเสียหายอย่างหนักเพื่อที่จะซ่อมเรือ
その途中、突如ルフィたちの前に現れた海軍大将
แต่ระหว่างทางได้เจอกับอโคคิยิโอ ก็คือในเนื้อเรื่องนะทุกคนน่าจะ
青生地と交戦。一味は
รู้กันนะครับถ้าใครเป็นแฟนการ์ตูนของ
全く歯が立たず、その力の差を思い知らされる。
One Piece เนาะ
お前たちは
อันนี้มันก็จะเล่าคร่าวๆเนาะ
この先ニコ・ロビンを必ず持て余す。
เพราะพวกนายไม่มีทางแบกรับดาวมฤตยูที่ติดตัวผู้หญิงชื่อนิโคโรบินตั้งแต่เกิดได้หรอก
ニコ・ロビンという女の生まれついた星の凶暴性を背負いきれなくなる。
ロビンについて不吉な忠告を残した青生地。
อาโคคิยิแจ้งเตือนถึงลางร้ายที่เกิดขึ้น
一味を捕らえることなく去っていく。
จากโรบิน แล้วเดินจากไปโดยไม่จับกุมอ๋อ
その一件の後、一味を乗せ
คือไอตอนที่มันช่วยชาวบ้านที่ว่า
グランドラインを進むゴーイングメリー号の眼前に
ช่วยชาวบ้านกับ จากเจ้าอสูรน่ะที่มันใช้น้ำแข็งไอเอสอ่ะถ้าจำไม่ได้นะ
目的地ウォーターセブンが姿を見せる。
หลังจากนั้น
船大工たちからメリー号修理の査定を受けるべく、
เขาก็ได้ไปที่บริษัทต่อเรือ
ルフィたちは造船会社
กาเลล่าคอมพานี
ガレーラカンパニーへと向かう。
ข้ามมาวอเตอร์เซเว่นใช่เลย <laughs> ข้ามเกาะท้องฟ้าไปได้ยังไง
メリー号が直せねえって？
แมรี่ซ่อมไม่ได้
なんでだ。おめえらすげえ船大工なんじゃねえのかよ。
ทำไมล่ะ พวกนายเป็นสุดยอดช่างต่อเรือไม่ใช่หรอ
査定の結果は聞いただろう。
ฟังผลประเมินแล้วสินะ
船の全骨格の土台となる
กระดูกงูที่รองรับโครงสร้างทั้งหมดของเรือเสียหายหนักมาก
竜骨がひどく損傷している。
そんな。
ไม่นะ ถ้างั้น Going Merry ก็ออกทะเลไม่ได้แล้วจริงๆหรอ
じゃあ本当にもうゴーイングメリー号では二度と航海でき。
まあ、
ก่อนนะ
船の寿命だ。
มันเป็นอายุขัยของเรือ
いい機会じゃねえか。
เป็นโอกาสดีเลยไม่ใช่หรอปล่อยวางแล้วไปซื้อเรือลำใหม่ซะ
諦めて新しい船を買ってけ。
<laughs> ดู พวกของแฟรงกี้มันแบบมันเดินมาเฉยๆแล้วจะมาขโมยเงินนะ
いや、
<laughs>
乗り換える気はねえ。
ดูมันขโมยเลย
俺たちの船はゴーイングメリー号だ。
ไม่ ฉันไม่คิดจะเปลี่ยน เรือของพวกเราคือ Going Merry
今日だって快適に走ってたんだ。
วันนี้ยังแล่นฉิวอยู่เลยแล้วจู่ๆ
なのに急に航海できねえなんて
จะมาออกทะเลไม่ได้เนี่ยนะ
信じられるか。
จะให้เชื่อได้ยังไง
沈む
で乗れば満足か。
จะต้องนั่งจนกว่าจะจมหรือ
呆れたもんだ。
ไม่อยากเชื่อเลย
てめえそれでも一船の船長か。
ว่านายเป็นกัปตันจริงๆหรือเปล่า
話は一旦終わりだな。
ตอนนี้หมดเรื่องจะพูดแล้ว
船を買う気になったら
ถ้าคิดจะซื้อเรือเมื่อไหร่
また来い。
ก็มาใหม่แล้วกัน ทำไมเขาไม่เอาหน้าของ
せっかく空島の黄金を売って修理代も手に入れたのに、
ลุงไอซ์เบิร์กมาวะ ทำเป็นรูป
肝心の船の修理ができないんじゃ。
อุตส่าห์ขายทองจากเรือ จากเกาะท้องฟ้าได้แล้ว แต่เรือสำคัญกลับซ่อมไม่ได้
おい、ナミ、大変だ。
<laughs> เฮ้ย นามิเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
金の入ってるケースがないぞ。
กระเป๋าที่ใส่เงินหายไป
冗談やめてよ。
อย่ามาล้อเล่นกับแม่นะ
あのお金がなくなったら。
ถ้าเงินหายไปแล้วก็ <laughs> นามิอาจจะเอาไปช้อปปิ้งครับ
そういやウソップもいねえぞ。
แต่ว่าไปอุซปก็ไม่อยู่ไปไหนเนี่ย
どこ行ったんだ。
โอเคข้ามเลยครับ เราน่าจะรู้เงื่อนไขแล้วนะครับ ว่าเราต้องไปเอาเงินคืนมา โอ้ย อุซปสับเพ่าครับเป็นคนเก็บเงิน
一方、その頃。
ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง
水が澄んでて
น้ำใสบ้านเรือนสวยงามนะ
街並みも綺麗ね。
歩ける場所もあるんだな。
มีที่ให้เดินด้วยแฮะ
近くの島では今、
ได้ยินว่าเกาะข้างๆกำลังจัดงานคาร์นิวัลชุดแฟนซีอยู่ละ
仮装カーニバルをやっているらしいわ。この町の人たちも
ดูเหมือนว่าผู้คนในเมืองนี้กำลังเตรียมตัวเข้าร่วมงานนะ
参加の準備をしてるみたいね。
え？
เอ๊ะ
なんでそんなこと知ってるんだ？
ทำไมถึงรู้เรื่องแบบนั้นล่ะ
そんな話し声が聞こえたから。
ได้ยินเสียงคนคุยกัน
癖なの。
อย่างนั้นนี่ติดนิสัยน่ะ
子供の頃から人の顔色を見て
ฉันใช้ชีวิตด้วยการฟังเสียงและมองสีหน้าคนมาตั้งแต่สมัยเด็ก
聞き耳を立てて生きてきた。
は
ๆอ๋อย
あ、すげえな、ロビンは。
โรบินนี่สุดยอดจริงๆเลย
お、
โอ้
あそこに本屋がある。
ตรงนู้นมีร้านหนังสือด้วย
寄っていいか？
ขอแวะได้ไหม
<laughs> もちろん入りましょう。
<laughs> แน่นอน เข้าไปกันเถอะ บึ้มมากครับ ไม่ต้องถามนะว่าอะไรบึ้มนะครับ
CP9 です。
CP9 ครับ
CP9。
CP9
あれ？
อ้าว
ロビン、
โรบินไปไหนอ่ะ
どこ行ったんだ？おーい、
เฮ้ เฮ้ย โรบิ
ロビ
น
ン！
โรบี <laughs> เสียงโคตรเนอร์ เสียงชอปเปอร์โคตรเนอร์ <laughs> นี่มันสุดยอด ไม่เคยเห็นเงินมหาศาลขนาดนี้มาก่อนเลย
待て泥棒、
เอ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้หัวขโมย
金返せ。
คืนเงินมาซะ 200 ล้านเบลีนะเว้ย
2 億兄貴に届けるぞ。
เอาไปส่งลูกพี่เถอะ หนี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 
そう、
โอ้โห
逃げられた。
หนีไปจนได้
絶対に取り返さねえとみんなに合わせる顔がねえ。
ต้องเอาเงินคืนให้ได้ ไม่งั้นไม่มีหน้าไปเจอทุกคน โอ้โหอุซปสับเพ่าที่สุด มึงไปเอาเงินคืนเดี๋ยวนี้เลยนะ
金を取った奴らはまだ近くにいるはずだ。
เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
絶対に取り戻さねえと。
เอาเงินฉันคืนมา เดี๋ยวดูกันครับว่า skill อุซปเป็นยังไงนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปตามไอ้ตัวใหญ่เลยครับ นี่นะเปลี่ยนเมาส์ใหม่ครับ มันจะไม่ได้ยินเสียงนะ ซึ่งเป็นการดีครับ นี่หรือเปล่าวะที่ผมเคยเห็นในคลิป ใช่ปะวะ ไม่ใช่ใช่ โอ้ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว คือเราปล่อยน้ำมันไปก่อน และเราค่อยกดคลิก อะไรวะ คลิกขวา <laughs> จะบอกกดคลิกซ้าย ไป เฮ้ยมัน โอ้ยทำไมมันวิ่งไวจังวะ คือแบบ
金を分けて持って
อ๋อ
あれは
นั่นโรบิน
ロビン？
ทำอะไรอยู่นะ
何してんだ？
เหมือนโรบินจะหนีครับ แต่ไม่น่าหนีพ้นหรอก
見失っちまったけど、
ไปเดี๋ยวเราไป
今は金が先だ。
เอาเงินก่อนครับ
何が何でも奪い返さなきゃならねえ。
ถูกต้องนายพูดถูกต้องนายต้องเอาเงินก่อน โอ้ย เดินตรงไหนทางไหนไปทางไหนก่อนล่ะ อ๋อนี่ครับเจอแล้วครับเจอไอ้อ้วนแล้วครับจะไปไหนล่ะ ไหนดูท่าไม้ตายสิ ขอดูท่าไม้ตายของอุซบหน่อยครับ แรงจริงครับ เฮ้ยเดี๋ยวกินยาก่อนอ๋อไม่ใช่ยาครับ นี่ครับ แน่ ไอ้ท่านี้คืออะไร อ๋อต้องคลิกขวาใช่ไหมที่ผมเห็นอ๋อถูกต้องครับ ก็คือทุกท่ามันจะเหมือนกับว่า มีน้ำมันมีเหมือนบ่อระเบิดและให้เรากดที่ขวาอ๋อโอเค
金でメリーを直すはずだった。
อันนี้เล่นในคอมนะก็คือเล่นในพวกคีย์บอร์ดกับเมาส์นะถ้าใครเล่นในจอไม่รู้ว่ากดตัวไหนนะครับต้องขออภัย นี่ครับเดี๋ยวดูนะเนี่ย
これは
ปึ๊บ
俺たちの船を修理する大事な金なんだ。
เห็นไหมมันก็จะระเบิดแรงครับ โอเคเราเข้าใจแล้ว
返してもらうぞ。
แต่เราหาตัวใหญ่ไม่เจอครับแต่เราเจอแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องหนี นี่ปาไปนู่นครับแล้วก็บึ้ม คือถ้ามีน้ำมันจะแรงกว่านี้นะถ้ามีน้ำมันอ่ะจะแรงกว่านี้ ถ้าตามความเข้าใจของแนทนะครับ จะไปไหนไอ้พวกบ้าเอาเงินกูคืนมา เอาเงินกูคืนมานะ คือแบบมันตั้งใจเล่นมากอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะคือแนทตั้งใจเล่นไงเพราะว่า มันบังคับยากครับโดซบอ่ะ ดูดิ โอ้เลือดเหลือน้อยครับเดี๋ยวก่อน คือเราต้อง ให้มันหนีไปได้เหรอ
金を奪ってきました。
โอ้ งง
金の番すらできね
えた情けねえやつがいたもんだな。
โอ้ย นี่แน่อย่าไปไหนนะครับ คือถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะมันยิงใช่ไหมแต่เราอันนี้เหมือนเราต้องใช้สมาธิอ่ะ <laughs> ใช้สมาธิว่าบ่อน้ำมันมันอยู่ตรงไหนครับ อย่าหนีไปเลยอย่าหนีไปเลย เอาเหลือตัวไหนอ่ะ ก็ครบแล้วนี่ ฮะฮะฮะ
まだ
เอ๊ะทำไมมีท่านี้ด้วยวะเดี๋ยว
のためにも必ず。
ขอเนื้อหน่อยครับโอเคครับ ขัดขวางไม่ให้ศัตรูน่าสงสัยล้มเหลวโอ้โห
おめえらよくやったぜ。
ก็ดูท่าคุณสิครับคุณอุโซป
念願のあれが手に入る。
เอ๊ะเราได้เจอแฟรงกี้เหรอโอ้ยได้เจอแฟรงกี้ครับ มาฮะ คือไม่ต้องถามท่าสวยๆของอุซปนะไม่มีครับ
俺は早速
มีแต่อย่างนี้แล้วก็ คลิกขวาอีกทีครับอย่างนี้มันก็จะระเบิด
楽しみだ。
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แฟรงกี้นายโกงเกินไปละ อิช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  นี่นะแล้วก็คลิกขวาตุ้มเรียบร้อยครับมันก็จะระเบิด นี่คืออะไร อ๋อหลับอ๋อหลับอันนี้หลับโถย นี่แน่แล้วครับแล้วก็ปุ๊บ ตุ้ม ใช้ได้แต่ท่าอย่างนี้ อิชอิช
これは俺たちの船を
นี่แน่พุ่ง ยิงยิง ยิงยิง
残念ながら世間じゃ海賊から
อ๋ออ๋ออุ้ยมันมีกันแบบว่าคูณ2ด้วย
問われねえのよ。
นี่อะไรนะโอ้โห อ๋อระเบิดแรงครับจะระเบิดแรงขึ้นอย่างนี้เหรอโอ้ยดีเลย ไม่ครับใช้ท่าไม่ตายเลย <laughs> จะได้จบๆครับ อ๋อยิงต่อยิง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 พุ่งยิงกระโดด กระโดดแล้วกระโดดมันเป็นยังไงวะ อ๋อเป็นค้อนโอเค ไม่รู้ <laughs> อุ้ยอุ้ย ต้องไปดูท่าอุ้ยอุ้ย ต้องหนีครับต้องหนีครับ แฟรงกี้เอาจริงครับชาร์จพลัง เรียบร้อยเรียบร้อยจากการแฟรงกี้สำเร็จครับผม เอ้า มีก๊อกสอง ไออุโซมีก๊อกสองอุโซแฟรงกี้มีก๊อกสอง
覚えときな。
นี่แน่
俺に逆らっちゃ
<laughs> อย่ามาต่อชาติฉันคนนี้ <laughs> ทำไมมันไม่ทำให้เพียบทำวะจะได้สมจริง อ้าว ลูฟี่โซโล่ <laughs> อุซบล่วงครับ
ウソップ。
อุซบ
息はあるか、チョッパー。
ยังหายใจอยู่หรือเปล่า ชอปเปอร์
死んじゃいない。
ยังไม่ตาย ไม่เป็นไรปลอดภัยแล้ว
大丈夫。助けられるよ。
ちょっと待ってろよ、ウソップ。
รอเดี๋ยวนะอุซบ จะไปซัดไอ้พวกตระกูลกวนประสาทนั่นให้ปลิวเลย
あのふざけた家、吹き飛ばしてくるからよ。
<laughs> คือมันควรทำแบบให้แบบแฟรงกี้มันชนะเราเนาะ มันจะได้แบบสมจริงว่ามันโดนอัดมาอย่างเงี้ย พวกแกคือใครน่ะ นั่นมันหมวกฟางลูฟี่ กัปตันของไอ้ยาจกจมูกยาวนั่น พวกเรารู้ระดับความสามารถของแกอยู่แล้ว พวกเราจะเป็นฝ่ายขยี้แกเอง อุ๊ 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 อุ๊อะไรวะ อ๋อ <laughs> โดนต่อยปิว เดี๋ยวก่อนสิพวกแก เงินใช่ไหม ที่อยากได้คืนน่ะ เสียใจด้วย มันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ลูกพี่แฟรงกี้เอาไปซื้อของแล้ว หมายความว่าจะอาละวาดที่นี่แค่ไหน เงินก็ไม่เหลือแล้ว
もう喋ってくれるな。
ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ใช่เรื่องนั้นสักหน่อย
そういうこっちゃねえんだよ。そうだな。
นั่นสินะ มันสายไปแล้ว
もう手遅れだ。
お前ら、
พวกนายคิดซะว่าจะไม่เหลือแม้แต่กระดูก
骨も残らねえと思え。
<laughs> โดนอัดครับ แล้วมันตลกตรงที่ว่าแบบมันเดินถึงบ้านแฟรงกี้อ่ะ <laughs> อีกนิดเดียวเองอ่ะ
おうか、フランキー。
จะตามแฟรงกี้นั่นไหม
どこへだよ。
ที่ไหนล่ะ
参ったな。
ไม่ไหวแฮะ ดูท่าจะไม่รู้จริงๆว่าเงินอยู่ที่ไหน
金の行方は本当にわからねえようだ。
ต่อไปจะไปคาดคั้นเจ้า
フランキーってやつを締め上げても
คนที่ชื่อแฟรงกี้ เงินคงถูกเอาไปซื้อของแล้วสินะ
買い物された後じゃな。
おい、
เฮ้ย
ウソップの応急処置
ปฐมพยาบาลอุซบเสร็จแล้ว
終わったぞ。
とにかく船に戻るか、
กลับไปที่เรือกันก่อนไหม
ルフィ。
ลูฟี่ ลูฟี่เงียบครับ
船よ。
เรือสินะ
ん？
อืม
決めたよ。
แล้ว
ゴーイングメリー号とは
บอกลาโกอิ้งแมรี่ที่นี่เถอะ
ここで別れよ
โอ้ เป็นการตัดสินที่ยากครับ
船はよ、
เรื่องเรือ
乗り換えることにしたんだ。
ตกลงว่าจะเปลี่ยนใหม่นะ ถึงแมรี่จะช่วยเหลือพวกเรามานาน
ゴーイングメリー号には世話になったけど、この船での航海はここまで。
แต่การออกเรือกลับทะเลเรือลำนี้สิ้นสุดตรงนี้แหละ
待てよ、
เดี๋ยว
そんなお前。
อะไรของนาย ค่าซ่อม
修理代足りなくなったのか。
ไม่พองั้นเหรอ
違うよ、そうじゃねえ。
เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
じゃなんだよ。
แล้วอะไรอีกเล่า
なんで乗り換えるなんてくだらねえこと言うんだ。
ทำไมต้องพูดอะไรบ้าๆ อย่างเรื่องเปลี่ยนเรือด้วย
メリー号はもう直せねえんだよ。
ก็เพราะแมรี่ซ่อมไม่ได้ไง นาย แค่พวกช่างต่อเรือมือหนึ่ง บอกว่าซ่อมไม่ได้แค่นี้ ก็คิดจะทิ้งพวกพ้องคนสำคัญ ที่ล่องเรือทะเลกับพวกเรามาตลอด ให้ตายในที่แบบนี้งั้นเหรอ
じゃあお前に判断できんのかよ。
แล้วนายตัดสินเองได้หรือไง
お前は船大工じゃねえだろ、ウソップ。
นายไม่ได้เป็นช่างซ่อมเรือนะอุซป เออใช่ และจะทำไม ฉันไม่ยอมทิ้งเรือลำนี้เป็นอันขาด
これは俺が決めたことだ。
เรื่องนั้นฉันตัดสินใจไปแล้ว
今さらお前が何言ったって意見は変えね
มาถึงตอนนี้นายจะพูดอะไรฉันก็ไม่เปลี่ยนใจหรอก ฟังนะลูฟี่ ใช่ว่าทุกคนใช้ชีวิตด้วยการมองไปข้างหน้าอย่างเดียวได้ ฉันมุ่งหน้าออกทะเลต่อไป โดยทิ้งพวกพ้องบาดเจ็บไว้ไม่ได้หรอก
いい加減にしろお前。
พอสักทีเถอะ ลูฟี่
お前だけが辛いなんて思うなよ。
อย่าคิดว่าคนที่เสียใจมีแค่นายคนเดียวนะ ถ้าเสียใจจริงๆ ก็ไม่มีทางพูดเรื่องเปลี่ยนเรือหรอก
じゃあいいさ。
งั้นก็ได้
そんなに俺のやり方が気に入らねえんなら
ถ้านายไม่พอใจวิธีการของฉันแล้วก็ออก
今すぐこの船。
ปัก <laughs> โดนซันจิถีบ
バカ野郎が。
เจ้าบ้าเอ้ย
てめえ今何言おうとしたんだ。
เมื่อกี้แก คิดว่าพูดอะไรออกมา อย่าพูดอะไรพล่อยๆเซ่
めったなこと口にするもんじゃねえぞ。
เงียบครับ เงียบกริบ ไม่เป็น ไม่หรอก
それがお前の本心だろ
ไม่เป็นไร ลูฟี่ นั่นคือความใจจริงของนายสินะ
だと。
ว่าไงนะ
使えねえ仲間は次々に切り捨てて先に進めばいい。
ทิ้งเพื่อนที่ไม่มีประโยชน์ ไปเรื่อยๆ แล้วมุ่งหน้าต่อไป
メリー号に見切りをつけるんなら
ถ้าจะทิ้งแมรี่แล้วก็ ทิ้งฉันไปด้วยเลย
俺にもそうしろよ。意見が食い違ってまで一緒に旅することねえよ。
ไม่จำเป็น ต้องเดินทางไปด้วยกันจนกว่าความคิดจะแตกหักกันหรอก
俺は
ฉัน
この一味を辞める。
ขอลาออกจากกลุ่มนี้ อุซปขอลาออกครับ
確かにその船は船長であるお前のもんだ。
จริงอยู่ที่เรือลำนี้เป็นของนายที่เป็นกัปตันเรือ เพราะอย่างนั้น
俺と戦え。
จงมาสู้กับฉัน
俺が
ถ้าฉันชนะ ฉันจะขอแมรี่ไป
メリー号はもらっていく。
โอ้โห
モンキー・ディ・ルフィ
มังกี้ดีลูฟี่
俺と
มาสู้กับฉันซะ
どうしろ。
ที่จริงมันต้องเป็นตอนกลางคืนไม่ใช่วะ <laughs> จำได้อยู่
どんな目にあっても後悔するな。
เอาแล้วเอาแล้ว
お前が望んだ決闘だ。
และดูปัญหานะ ดูอุซปนะยิง
当たり前だ。
อย่างเงี้ย คือมัน
殺す気で来いよ。
ฆ่ามัน <laughs> แบบ
返り討ちにしてやる。
เฮ้ย ยังไงวะ ใช่ไหม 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 โอ้ย เหนื่อยใจกับท่าของอุซป แต่ไม่เป็นไรครับ เผื่อว่าท่าที่ปลดล็อกน่าจะดีครับ
命が惜しけりゃ今すぐ降参しろ。
เพราะว่าตอนเนี้ย
お前にそんな部下はいねえことくらい知ってる。
เดี๋ยว โอ้ มันตก โอเค อิช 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 นี่ครับ ปล่อยไปเรื่อยๆครับ ลูฟี่ อิช นี่ลูฟี่ต้องรอลูฟี่มาใกล้ๆครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว นี่ครับเรียบร้อยต้องรอลูฟี่มาใกล้ๆมาสิลูฟี่เดี๋ยวแป๊บนึงหากล่องก่อน ยาหมด <laughs> ยาหมด เอ๊ะ ถ้าใครเบื่อตอนนี้ต้องขออภัยนะครับ <laughs> มันไม่มี skill จริงๆมันแบบมันไม่ได้แบบ skill มันจะแบบว่าเป็นนักสู้อ่ะ มันก็ทำได้สมจริงครับ เนี่ยมันก็ยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ชุบ นี่เห็นไหม ปักปัก ปัก อิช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  เอ๊ะเดี๋ยวนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอึช เราลองยิงอย่างนี้นะครับอ๋อโอเค กูจะยิงตายแต่ละที <laughs> สงสารนี่แน่ นี่เรียบร้อย ดูดิกว่าจะยิงแบบลูฟี่ตาย <laughs> ยิงไปขำไปโอ้ยแนท นี่แน่ ปั๊บ เอ๊ะมันมีท่าอะไรอีกนะเราก็ลืมแล้วเดี๋ยวกันนะ นี่ดีกว่าครับ เราต้องเบ่งพลังแล้วไม่งั้น นานครับ โอ้พอเบ่งพลังแล้วยิงแรงมากครับ ผมแนทว่าคลิกซ้ายอย่างเดียวครับเชื่อแนท ดูดิคลิกซ้ายอย่างเดียวง่ายกว่าครับ <laughs> พูดจริงๆนะดูดิคลิกซ้ายอย่างเดียวง่ายกว่าครับดูเห็นไหม เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวใช้ท่านี้กันฟึบ แล้วเราก็ใช้ท่านี้ครับ1 2 3 4แล้วก็ยิงครับจบแรงกว่าเยอะครับ แรงกว่าเยอะเลย แต่ถ้าคลิกซ้ายคลิกขวามันจะได้น้ำมันไง2 3 4นี่ครับแล้วก็1 2 3 4แล้วก็ยิงเห็นไหม น้ำมันก็จะพุ่งไปข้างหน้ามันเป็นคอมโบของอูซบนะครับเมื่อกี้ลองอยู่ โอเคโอเค นี่
お前を倒して
คือถ้าใครเล่นอูซบเนี่ยต้องรักษาระยะศัตรูนะ คือ skill มันแรงครับแต่มันต้องรักษาระยะ เนี่ยยิงไปเรื่อยๆ พอ skill มาก็วางไว้ อ้าวแม่งเอ้ยลูฟี่กูจะไปตรงนู้นอีกกูจะโดน skill ไหมเนี่ย นี่1 2 3 4ชุบนี่ปล่อยระเบิดไว้ครับ นี่ก็ยิงไป ปึ๊บอ้าวไม่โดน <laughs> เรียบร้อยครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ยิงไปเรื่อยๆครับ <laughs> พอได้ไม่ตายก็ใส่ครับ บอกอีกครั้งนะถ้าน่าเบื่อต้องขออภัยนะครับ <laughs> ถ้าใครแบบว่าเล่นอุซปเก่งๆมาสอนได้นะ สามารถ ตอบใต้คอมเมนต์ได้นะว่ามันมีท่าอะไรที่เด่นๆมั่งนะครับ โอ้ ยิงจนตายอ่ะยิงจนตาย ไม่สนละไม่สนละยิงจนตายครับยิงจนตาย นี่แน่ หลับซะ ปล่อยพลังเบ่งพลัง จะได้เร็วๆ ถ้าไม่ตายจะโดนไหมเนี่ย ไม่โดน <laughs> เจาะเกาะเจาะเกาะ นี่ไง หนึ่งสองสาม ลูฟี่ตายทีตายเถอะขอร้องขอร้อง <laughs> มันนานมันนานไม่ใช่หรอกมันนาน <laughs> นาน ลูฟี่มันนานโอ้โหมันจะเบ่งพลังอีกนี่แน่ได้เลย น่าจะตายแล้วครับ ตุ้ม โอเค ตายสักที <laughs> เหนื่อย หมัดยางยืด บาซูก้า รับมาแล้วแรงกระแทกของนาย Impact โอ้เหนื่อย เป็นไงล่ะเจ้าบ้า โอ้โห ลูฟี่ไม่เป็นอะไรครับ อย่างที่บอกครับว่าพลังชีวิตของลูฟี่กับ อุซปมันต่างกันครับ เห็นไหมต่อยทีเดียวอุซปล่วงเลย <laughs> เรียบร้อย หมอบไปอีกแล้ว ต้นคลิปก็หมอบไปแล้ว ท้ายคลิปก็หมอบอีก <laughs>
バカ野郎。
เจ้าบ้า
お前が俺に
รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอว่านายเอาชนะฉันไม่ได้
勝てるわけねえだろうが。
เศร้าว่ะ <laughs>
メリー号は
แมรี่นะ
お前の好きにしろよ。
นายจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของนาย
新しい船を手に入れて
พวกเราจะหาเรือลำใหม่
この先の海へ
แล้วมุ่งหน้าสู่ทะเลต่อไป
俺たちは進む。じゃあな、
ลาก่อนอุซป
ウソップ。
ที่ผ่านมาสนุกมากเลย
今まで楽しかった。重い。
เจ็บปวดจริงๆ
それがキャプテンだろ。
นั่นก็คือกัปตันเรือไม่ใช่เหรอ
迷うな。
อย่าลังเล ถ้านายลังเล
お前がフラフラしてやがったら、俺たちは誰を信じりゃいいんだよ。船を明け渡そう。
และพวกเราจะเชื่อมั่นใครได้ ยกเรือให้หมอนั่นไปเถอะ
俺たちは
พวกเราคง
この船には戻れねえから。
ไม่สามารถกลับมาที่เรือลำนี้ได้อีกแล้ว โอเค ถ้า part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แนทด้วยนะครับ ขอบคุณครับ